นี่คือคลองแสนแสบพี่น้องเอ๋ยนะเป็นคลองที่ สร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่ก่อนน่าจะสูงที่สุดแต่เดี๋ยวนี้น่าจะบ่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วคือนี่เลยบ่น้อง
แม่นราคานี่
พี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบเองอยู่ที่ถนนราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องสวัสดีครับบาวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ถือว่าตื่นแต่เช้าๆนะฮะเป็นบรรยากาศของวันหยุดของตัวเองเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่อยู่บ่ได้นะใจกะ ห้วนๆเด้ยามหยุดยามใดก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่สำคัญคือนี่กรุงเทพมหานครนี่คือถนนราชดำริเนาะพี่น้องเนาะตรงไปก็เป็นสี่แยกนะสี่แยกถนนเพลินจิตและก็ถนนพระรามที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กแล้วก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์แอทเซ็นทรัลแกนนะฮะบอกเลยเลยว่าจุดจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยว หลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นจุดที่ย่านธุรกิจสำคัญของเมืองไทยสิ่งที่บาวโบอยากนำเสนอไปก็ นำเสนอแนวสิ่งที่ดีๆให้พี่น้องได้เห็น เพื่อเป็นความตื่นเต้นและความตื่นใจภาพบรรยากาศด้านหน้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งคลองแสนแสบเนาะพี่น้องเนาะตามบาวโบไปเลยก็แล้วกัน ปะ โอ้บรรยากาศ สบายดีน้องชาย
สบายดี บ่อมเซโนพี่น้อง เอ่อ ช่วงเช้าๆเนาะมื้อนี้มาตื่นตื่นมา ชมบรรยากาศเมืองไทยนำกันมื้อนี้ไอ้โบสิพาน้องไปไส
จักโตสิพาอายจักอายสิพาโตแล้วอายก็บ่เคยไปจักเทื่ออยากเป็นคลองแสนแสบว่าซั่น
แม่น ท่าเรือที่ บอกเลยว่า มันก็บ่ได้ยิ่งใหญ่แบบอลังการหรอกแต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินั่นแหละ
อยากไปเบิ่งอยากไปเห็นว่าซั่นคลองแสนแสบนี่เป็นคลองที่บ่ได้เกิดขึ้นจากตามธรรมชาติเพิ่นว่าแม่นบ่น้อง
แม่นๆประมาณนี้แหละแต่ว่า
เป็น ฮะ
น้องน้องก็
น้องว่าจังได
น้องก็บ่รู้แบบว่าข้อมูลรายละเอียดหยังหลายหั้นนะแต่ว่าก็แบบว่าทุกคนที่รู้อ่านี่ก็สามารถคอมคอมเมนต์เนาะใต้คลิปบอกรายละเอียดได้
ก็ถือว่าท่านผู้ชมที่ พูดเรื่องราวและข้อมูลคอมเมนต์ใต้ด้านล่างวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะ
แม่น
เพื่อมี เอฟ ซี เพิ่นอยากจะมารับชมนะฮะ เป็นข้อมูลที่ดีเด้อพี่น้อง
เนาะ
นี่ถนนราชดำริ ฝั่งนั้นก็จะเป็นห้าง
อ่า
แพลตินัมเนี่ย
แนะนำบ่
ย่านประตูน้ำ โอ้โหตึกน้อง
ฮะ
ฮ่าเห็นไกลๆเลย
เอกลักษณ์อิหยังไอ้โบ้นี
โอ่
เห็นอยู่บ่เอก้ลักษณ์นี่
นี่ไทยแลนด์ตุ๊กๆไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ตุ๊กๆนะ
โอ้โหตึก ตึกหยังนั่นน้อง
หืม
เดี๋ยวสิถามน้องมึงก่อนนะตึกอีหยังนั่น
อันนั้นบอก
แม่น
เอ๊ ไอ้ใช่น้องอันนี้บ่ฮู้เด้อนี่ตึกหยัง
โอ้ บ่ฮู้ติอ้ายก็ฮู้หน่อยนึงเด้อสิบอกกันแล้วกันว่ามันตึกอีหยังเพิ่นว่าตึกนี่เป็นตึกแต่ก่อนน่าจะสูงที่สุดแต่เดี๋ยวนี้น่าจะบ่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้ว
แม่นบ่ป้า
ตึกใบหยกสกายทาวเวอร์
อ๋ออันนี้บ่ตึกใบหยก
นี่แหละน้อง
แม่นบ่ป้าสุดยอดครับ
สุดยอดวะ
เออ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะนี่คือถนนราชดำริเด้ ตรงไปนี่น่าจะเป็นถนนพญาไทเด้เนาะ ชุดนี้กะ
งามบ่โบ
มันเบิ่งอลังการเด้
เนาะ
เบิ่งอลังการ เบิ่งอลังการจากจุดที่เฮามาเนาะ ฝั่งนู้น
เอา
จุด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 ฝั่งนู้นเดี๋ยวมา
บาด
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
คนย่าง
หลายคักแท้
หลายวะ
บ่แม่นหลายนะอ่านบ่บ่ผิดทุกคน
ยาว
ยาวขนาดพี่น้อง
ยาวสุดสายตา
แต่ว่าบ่อ้อมจะอ่าขึ้นไปข้างบนนี่บ่อ้อมบอกว่าบอกเลยว่าประทับใจแน่นอนทุกคนแบบว่าหลายๆคนที่บ่เคยมามาย่างสกายวอล์กเมืองไทยนี่บ่อ้อมบอกเลยว่าประทับใจประทับใจเรื่องหยังฮู้บ่อ้ายชาย
ว่าไหน
เออไอ้ไอ้ชายอาจอาจสิฮู้เด้ ความสะอาด
โอ้ความสะอาด
แม่นแม่น
ก็อยากให้น้องกล่าวให้น้องเว้าแล้วมาพี่ก่อน
ป่ะป่ะไปเบิ่งข้างหน้าเนาะ
เพิ่นบอกว่ามีท่าเรือตรงนี้เด้
แม่
ท่าเรือตรงน้ำ อ่าน้ำนะคลองนะเป็นคลองเด้
คลองแสนแสนแสบว่ะ
คลองแสนแสบเป็นคลองที่ อ่า ฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นมาเด้น้อง โอ้ยอ่อนซ่อน ตึกสูง
ไอโบ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไอโบฮู้บ่ว่าท่าเรือนี่ฮอดไส ฮะนั่งเรือ
ฮอดไสน้อง
นั่งนั่งเรือนี่ฮอดไสฮู้บ่
เพิ่นว่าฮอดวางเรือบ่
แม่นนั่งอยู่นี่นี่นั่งสมมุติว่านั่งอยู่ฝั่งนี้ไอโบฮู้บ่ว่าฮอดไส
ทิ้งที่อ้ายเคยไปก็ไปตลาดมหานาค
แม่นบ่ นี่ ไปนี่สามารถ ขึ้นวัดภูเขาทองได้เลย
โอ้เรือนี่บ่
แม่นขึ้นอยู่นี่เลยโบ
อ่าคืนอยู่เรือบ่น้อง
แม่นราคานี่
เท่าใด
จับต้องได้บ่อ้อมก็บ่แน่ใจว่าราคาเพราะว่าบ่ได้นั่งเทิงแล้วน่าจะสิบกว่าบาทบ่หรือว่ายี่สิบ
สิบกว่าบาท
น่าจะบ่ถึงยี่สิบไหมโบ
บ่ถึงเศร้าบาท
แม่นแม่นแม่น
นั่งเรือนี่นะ
แม่นนี่ ฮอดเลย
โอ้ แต่ว่ามื้อนี้เราสิบ่ได้นั่งเด้
บ่ได้นั่งแล้ว
มาเบิ่งซื่อๆ
มาเบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นเนาะ ครับ
โอ้โหความอลังการพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ โอ้ยมื้อนั้นบาโบยืนอยู่ด้านบนพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไปเบิ่งไปสัมผัสให้พี่น้องได้เห็น เดี๋ยวจะฝากให้น้องถือกล้องให้แน่นะ
เจ็บเลย
โอ้ยจากจุดจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเองก็ถือว่า เคยขึ้นไปตรงนั้นพี่น้องเอ๋ยนะครับบนสะพานที่เชื่อมต่อจากห้างแพลทินัมประตูน้ำเนี่ย ยาวไปพุ่นเลย ยาวไปจนฮอดห้างเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวแล้วก็ไปตรง อ่าสยาม นี่คือคลองแสนแสบพี่น้องเอ๋ยนะเป็นคลองที่ อ่าสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะเป็นคลองแสนแสบที่เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนใส่น้ำเลี้ยง อ่าอาหารเนาะพี่น้องเนาะอาวุธเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเพิ่นมาสั่นนะเป็นคลองที่ยาวไปถึง บางปะกงเลยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บนถนนราชดำริที่ตัดกับถนนเพชรบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหประเทศไทย เดี๋ยวเอายางไปฟังหน่อยพี่น้อง
หืม ลงไปโหลด
นี่นี่ป้ายบอกทางนี่
แม่นบ่
คลองแสนแสบ
โอ้ ไปไปทางนู้นหรือทางพี่ไอ้ใช่
ฮะ
ไปทางพูดหรือทางพี่
ไปทางพุ่นป่ะ
ไปไปทางเบิร์ทางพูด
มาไปทางพุ่นจักหน่อย
โอ้บอกว่าถ้าช่วงกลางคืนนี่ฮั่งสิงามกว่านี้เด้
แม่นบ่น้อง
แม่นนี่เด้อนี่เพิ่นจะอ่าเปิดไฟแสงแม่นแม่น
อ๋อเพิ่นมีไฟ
ช่วงอ่าเทศกาลหรือว่าวันนั้นวันที่ลอยกระทงนี่บอกหมอบอกเลยว่าคนหลายขนาดเลยอยู่นี่นะ
โอ้หลายจิเนาะ อันนี้เวลาเนาะ วันอาทิตย์มันจะมี อ่าป้ายบอกแสดงถึงการเดินเรือเวลาตีห้าพุ่นน่ะครึ่ง
ไอ้โบเห็นบ่ข้างบนข้างบน
อ๋อสถานี
แม่นเพิ่นบอกจุดอย่างละเอียดเลย
อ๋อสถานีที่จะไปเนาะ
แม่น
ตลาดโบเบ้โอ้โหพาน คลองโอ้โห บางลำพู
อันนี้
โอ้
บ่แม่นวัดพระแก้วบ่
วัดอรุณ
วัดอรุณเนาะ อ่าครับ
คลองน้ำในการเดินทางของประเทศไทยนี่เพิ่นเดินทางได้ทั้งเรือ ทั้งรถ
สุดยอดเนาะ การการขนส่งเนาะ แต่ว่าการเดินทางกับทางบกทางเรือนี่สุดยอดโอ้
แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
แม่นคือ อยากไปทางไหนเลยไปได้เลย อยากไปทางบนฟ้าก็ไปได้
ไปเฮายางขึ้นไปด้านบนไป
แม่นบ่บ่ไปชุดบ่
บ่ บ่ไปสุด
ไปครับ
ไป
ไปเบิ่งเท่านี้เนาะ
อยากเห็นอยากเห็นคลองแสนแสบเพิ่นว่านะ โอ้ผู้ใดเนาะมาขุดผู้ใดเนาะมาสร้างพี่น้องเอ๋ย อยากพูดอยากเห็นเด้นะฮะเรื่องราวความเป็นมา คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้บาโบในเด้อพี่น้องเอ๋ย เรือนี่แล่นอย่างเร็วเลยเพิ่นว่า
โอ้เร็ว แต่ว่า เรือนี่เพิ่นจะบ่อนุญาตเด้โบ
บ่อนุญาตจังได
บ่อนุญาตให้ยืนแบบว่า ยืนแบบเขาเอิ้นว่ายืนแบบเอา เอาข้อปอนออกนะเอาข้อบ่เอาแบบ
อ๋อให้นั่งเพื่อความปลอดภัย
แม่นเพิ่นจะให้นั่งจะมีเจ้าหน้าที่แบบ รักษาความปลอดภัยเรื่อยๆนะเดินมาบอกทันที
โอ้ดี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  อันนี้แหละพี่น้องก็ยามเช้าๆนะบ่าวโบเองก็จักเสียอีหยังเนาะก็ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอง นะในการเดินทางในการไปไสมาไสก็แล้วแต่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะวันอาทิตย์ช่วงเช้าๆของวันที่สิบเจ็ดมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง ย่านนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเด้พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นย่างโอ้โห นอกจากสกายวอล์กด้านบนแล้วก็ยังมีด้านล่างนะฮะบนพื้นฟุตบาทเด้พี่น้องเอ้ย ที่เป็นเส้นทางเดินทางนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าหลายหลายเด้ มื้อนี้ เพราะว่าสิเป็นทางเรือ นะฮะทาง อากาศ ทางรถ ท่านผู้ชมครับการเดินทางคือการเรียนรู้มื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวอ้อมนะ พักจากเวียกพักจากงานนะตื่นเช้ามาใส่เวลาให้เป็นประโยชน์นะพี่น้องนะบ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดี
แม่น
คลิปนี้ก็ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวให้เห็นนะอาจจะบ่เก่งในการสร้างภาพอาจจะบ่เก่งในการถ่ายวิดีโอเรื่องราวต่างๆเนาะพี่น้องเนาะประดิษฐ์ประดอยต่อกันนะท่านผู้ชมก็ถือว่าได้เห็นอีกแง่หนึ่งมุมหนึ่งของเมืองไทย ต่อไปบ่าวโบจะไปถ่ายคลิปใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากให้เป็นกำลังใจนะฝากคอมเมนต์เนี่ยว่าอยากให้บ่าวออมกับบ่าวโบไปใส่ อย่าลืมแล้วพี่น้องฝากเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวออมเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวออมไซโน่นะครับภาษาไทย
แม่น
ช่อง YouTube นะครับถ่ายทอดเรื่องราวอยากเห็นวิถีชีวิตอยากเห็นความซื่อใสๆของคนวัยหนุ่มฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของเมืองไทยออกสู่สายตาไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น เป็นจะได้ก็แล้วแต่งามบ่งามก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจเนาะสิ่งใดที่บ่ดีก็ฝากตักเตือนสำหรับคลิปนี้สีล่าไปแล้วนะฮะก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาสองคนด้วยการไม่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยบนถนนเส้นนี้ถนน ราชดำริ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี
สวัสดีครับ